ครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งนะครับวันนี้ยังอยู่ในการเฉลยแบบฝึกหัดในระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรในระดับชั้นม.3 นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อนี้กันเลยครับข้อนี้นั้นเขากำหนดให้สมการเชิงเส้น2ตัวแปรนะครับมีสมการมาทั้งหมด5สมการด้วยกันโจทย์เขากำหนดให้นะครับข้อที่1ครับเขาให้เรานำสมการแต่ละข้อนี้ลงไปเติมในรูปนี้ครับ นั่นก็คือบริเวณรูปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปไหนจะเป็นสมการใดนะครับอันดับแรกสิ่งที่เราจะเห็นได้นะครับแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ง่าย ที่สุดนะครับในนี้ก็คือบริเวณที่เป็นตัวนี้ครับ x เท่ากับ2คำว่า x เท่ากับ2ตัวนี้เรามาดูกันว่ามันคือรูปใดครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีนะครับจะพบว่าบริเวณที่ x เท่ากับ2ก็คือบริเวณนี้ใช่ไหมครับแสดงว่าคำว่า x เท่ากับ2ก็คือทุกจุดในรูปที่ x เป็น2นั้นหมายถึงกราฟนี้ สังเกตไหมครับตรงนี้จะเป็นเส้นตรงแนวตั้งนะครับที่เป็นลักษณะเราจะรู้สึกว่าตรงนี้ x มีค่าเท่ากับ2นั่นเอง เพราะฉะนั้นหมายเลขตรงนี้เลื่อนดูอีกนิดนึงครับแสดงว่าหมายเลข2ครับเขียนลงไปตรงนี้ได้เลยเนาะหมายเลข2ก็คือหมายเลขที่อยู่บริเวณนี้นั่นเองครับ ถัดมาครับตัวเลขที่เราสามารถที่จะมองเห็นเป็นอันดับที่2ที่สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างง่ายก็คือบริเวณนี้ x มีค่าเท่ากับ -2 นั่นเองสมการที่5นะครับ x มีโทษทีครับ y มีค่าเท่ากับ -2 จะเห็นว่า -2 อยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นค่า x เป็นอะไรก็ตามนะครับแต่ตรงนี้จะทำให้ค่า y ของเรานั้นมีค่าเท่ากับ -2 อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเส้นตรงเส้นนี้คือเส้นตรงที่มีลักษณะ y เท่ากับ -2 นั่นเองดังนั้นเส้นสีส้มตรงนี้นะครับเราจะใส่หมายเลข5ไว้นั่นเอง โอเคนะครับ เราก็ได้เส้นตรง2เส้นเรียบร้อยแล้วจากนั้นเรามาดูเส้นต่อมากันบ้างนะครับวิธีการพิจารณานะครับของเส้นต่อมาก็คือให้เราลองมาสังเกตนะครับว่าตอนนี้ เส้นตรงที่เหลืออยู่ก็คือเส้นตรงเส้นสีชมพูเส้นนี้ นะครับ แล้วก็มีเส้นตรงเส้นสีน้ำเงิน เส้นนี้ แล้วก็ยังมีเส้นตรงสีเขียวเส้นนี้อีกหนึ่งเส้น คำถามก็คือเส้นใดที่จะมีความสัมพันธ์กันนะครับ อันดับแรกเรามาดูเส้นสีชมพูตรงนี้ก่อนสังเกตไหมครับว่าเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับจะมีคู่ดับคู่หนึ่งที่มันตัดกราฟที่บริเวณจุดๆนี้ซึ่งการที่มันตัดกราฟจุดๆนี้จะทำให้เราได้ว่าคำตอบของสมการข้อหนึ่งของเส้นนี้นะครับก็คือคู่ดับที่ x นั้นเป็น -2 และ y นั้นเป็น0นั่นเองเราลองไปดูซิว่า สมการในข้อไหนนะครับเมื่อเราแทน x ด้วย -2 แล้วแทน y ที่0แล้วคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเขียนไว้ก่อนนะครับข้อนี้เราจะแทน x ด้วย -2 แล้วเราจะแทน y ด้วย0นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาดูนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสังเกตเห็นแล้วน่าจะเป็นคำตอบก็คือ เรามาสังเกตที่บริเวณ กราฟนี้นะครับ y ลบ 3x เท่ากับ 0 ตรงนี้ เมื่อเรานะครับ นำค่า x นะครับไปแทนตรงนี้ จะพบว่าจะได้เป็น y ลบ3คูณกับลบ2ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 6 นะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเราเมื่อแทน x ลงไปแล้วนะครับ จะพบว่า นำ y เป็นเลข 0 แทนลงไปด้วย ก็จะกลายเป็น 0 ลบ 3 เจอกับลบ2ตรงนี้จะกลายเป็นบวก 6 เท่ากับ 6 ฝั่งขวา จะเห็นว่า0บวก6มีค่าเท่ากับ 6 แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ด้านขวามือนั่นเอง ซ้ายและขวาต่างเท่ากับ 6 เท่ากัน แปลว่าตัวเลขหรือคู่อันดับที่เรานำมาแทนในสมการที่ 4 นั้น เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วนั่นเองครับพี่น้องเอ๋ย ดังนั้นข้อนี้เส้นตรงเฉียงๆในแนวนี้ที่เป็นสีชมพู นั่นก็คือเส้นตรงที่มีสมการหมายเลข 4 ซ่อนอยู่นั่นเอง โอเคนะครับ แนวคิดแบบนี้น่าจะทำให้หลายๆ คนไม่ได้กังวลในการเลือกคำตอบมากนัก ต่อไปครับ เรามาพิจารณาที่เส้นตรงสีเขียวครับ เส้นตรงสีเขียวที่อยู่ในลักษณะนั้นนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นตรงเส้นนี้นั้น ตรงนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่เส้นตรงนั้นผ่านนะครับ จะเห็นว่าตัดแกน x ที่เลข 3 นะครับ แล้วก็ตัดแกน y ที่เลข 0 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองนำคู่อันดับ 3 0 ไปแทนในสมการ 2 ข้อที่เหลืออยู่ ว่าจะเป็นสมการที่ 3 หรือจะเป็นสมการที่ 1 กันแน่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะครับ เราจะให้ x เป็นเลข 3 แล้วเราจะให้ y เป็นเลข 0 นั่นเอง ถ้าลองพิจารณาดีๆนะครับ จะพบว่าข้อนี้น่าจะลองเอาสมการที่ 1 มาลองพิจารณาก่อน นั่นก็คือเขียนดูก่อนนะครับ y บวก 2x เท่ากับเลข 6 แทนค่า y กับ x ลงไปบริเวณนี้นะครับ y แทนด้วย 0 ครับ บวกกับ 2 แล้วในวงเล็บ x คือเลข 3 นั่นเอง จับมีค่าเท่ากับ 6 ดังสมการที่เราเขียนนะครับ จะเห็นว่า 0 บวก2คูณ3เป็น 6 มีค่าเท่ากับ 6 ตัวนี้ก็จะได้ว่า 6 มีค่าเท่ากับ 6 ซึ่งเป็นคำตอบที่เป็นจริง หรือทำให้ระบบสมการนี้เป็นจริงนั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วเช่นกันนะครับ ดังนั้นกราฟสีเขียวที่เราเห็นตรงนี้ ก็ต้องเป็นกราฟของสมการหมายเลข 1 นั่นเอง โอเคนะครับ ครับ และแน่นอนว่าเมื่อ 1 2 4 5 ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ดังนั้นสมการที่เหลืออยู่ตรงนี้ เราน่าจะต้องเขียนตัวเลขแบบไม่ต้องสืบเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลข 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับในข้อที่ 1 ถ้าเราอยากจะรู้ว่าสมการไหนเป็นหมายเลขไหนนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นั่นเอง โอเคนะครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเรามาตอบคำถามในข้อที่ 2 กันนะครับ เขาบอกว่าระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรนะครับที่ประกอบด้วยสมการที่ 1 กับ 4 นั้น มีคำตอบหรือไม่ในกรณีที่มีคำตอบเดียวให้ระบุคำตอบนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ลองมาพิจารณานะครับสำหรับในข้อที่ 2 เขาให้เราพิจารณาสมการที่ 1 กับสมการที่ 4 นั่นเอง คือเส้นตรงที่เป็นสีเขียว นะครับกับเส้นตรงที่เป็นสีชมพูนั่นเอง สังเกตเห็นไหมครับว่าเส้นตรง2เส้นนั้นมีการตัดกันที่บริเวณจุดนี้ ซึ่งจุดนี้ก็คือแทนค่า x ด้วยเลขอะไรครับ เราต้องมองค่า x มาที่แกน x นั่นก็คือ x เป็น 0 ส่วนค่า y นั้นจะเป็นจุดนี้พอดีนั่นก็คือเลข 6 ดังนั้นคำตอบของสมการข้อนี้นะครับ จึงมีคำตอบเดียวที่ตัดกันบริเวณจุดนี้ ก็คือคู่อันดับที่ x เป็น 0 แล้วก็ y เป็น 6 นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่ 3 ครับ เขาบอกว่าในระบบสมการเชิงเส้น 2 ตัวแปรที่กำหนดให้นั้นประกอบไปด้วยสมการที่ 3 แล้วก็ 4 เรามาดูกันนะครับ 3 คือเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ ส่วน 4 คือเส้นสีชมพูเส้นนี้ จะสังเกตเห็นว่า 2 เส้นนี้นะครับเป็นสมการที่มีลักษณะขนานกันคำว่าขนานกันไม่มีทางที่มาเจอกันหรือตัดกันได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นระบบสมการ 2 เส้นนี้นะครับ จะพบว่าคำตอบของเราก็จะไม่มีนั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ไม่มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวเราเขียนไว้ก่อนเนาะ ดังนั้นข้อที่ 3 ตัวนี้นะครับ เราก็จะสรุปว่า ไม่มีคำตอบของระบบสมการหรือเขียนสั้นๆว่าไม่มีคำตอบตอบตอบนั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปครับมาดูข้อที่ 4 นะครับ ให้พิจารณาสมการที่ 2 กับสมการที่ 5 ครับ สมการที่ 2 คือสมการเส้นสีน้ำเงินบริเวณนี้ สมการที่ 5 ก็คือสมการที่เป็น เส้นแนวนอนเส้นนี้นะครับ จะเห็นว่าทั้ง2เส้นนี้นะครับ 2 กับ 5 นั้น ถ้าลากอย่างนี้ปุ๊บจะเห็นว่ามีจุดตัดกันบริเวณนี้ จุดตัดกันบริเวณนี้ค่า x ก็คือ เราต้องมองไปที่แกน x ครับ ก็คือเลข 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็จุดนี้ค่า y ของเราถ้ามองไปฝั่งนี้ ค่า y ก็คือลบ2นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อ 4 นะครับ นั่นก็คือคำตอบที่เป็นคำตอบเดียว นั่นก็คือ x เป็นคู่อันดับ 2 กับลบ2 นั่นเอง โอเคนะครับ ข้อที่ 5 ครับ สมการที่ประกอบไปด้วยเส้นสมการที่ 1 และ 5 นั้นมีคำตอบหรือไม่ เรามาดูกันนะครับ เส้นตรงเส้นที่ 1 คือเส้นตรงสีเขียวบริเวณนี้ครับ เส้นตรงเส้นที่ 5 ก็คือเส้นตรงในแนวนอนเส้นนี้สีส้ม ตัดกันที่บริเวณจุดนี้นะครับ ดังนั้นมีคำตอบเดียวแน่นอน พิจารณาที่ค่า x นะครับ จุดนี้ค่า x ก็คือ ตึ๊ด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 ตรงนี้เป็นเลข 4 ครับ แล้วก็จุดนี้ค่า y ของเราก็มีค่าเท่ากับเลขลบ2นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือคู่อันดับ4ลบ2นั่นเอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเนาะ x เป็น 4 y เป็นลบ2นั่นเอง โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อที่ 3 ครับอ๋อขออภัยครับ ต่อไปครับข้อที่6นะครับระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรที่ประกอบไปด้วยเส้นตรง 1 2 และ 3 มีคำตอบหรือไม่ ข้อนี้ 1 2 3นะครับเรามาพิจารณาพร้อมกันเลยเนาะ1คือเส้นสีเขียว2คือเส้นในแนวนี้3คือเส้นแนวนี้ครับจะพบว่าเมื่อลากทั้ง3เส้นพร้อมกันอย่างนี้นะครับจะเห็นว่าคำตอบของเรานั้นจะไปตัดกันหรือจะไปรวมกันตัดที่จุดจุดนี้จุดเดียวพิจารณาค่า x เลยครับ x มีค่าเท่ากับเลขอะไรครับตรงนี้เลข2ส่วน y ก็มีค่าเท่ากับเลข2เช่นกันดังนั้นคู่อันดับที่เกิดขึ้นของคำตอบในสมการของข้อนี้นั้นก็คือ x เป็น2และ y ก็คือเลข2นั่นเอง โอเคนะครับ ก็หวังว่าตัวนี้นะครับจะเป็นแนวการตอบคำถามให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับที่ได้มาศึกษาเนาะยังไงก็ฝากนะครับยังมีการเฉลยข้อสอบในลักษณะนี้ ให้พวกเราได้ติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคณิตสกิดต่อมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ